One, two, three, come on!
Come on, come on.
สวัสดีจ้า พบกับช่องเทยไทยสะใภ้ฮอลแลนด์อีกแล้วนะจ๊ะ สวัสดีพี่น้องปองปายสู้ขุสุคนเด้อจ้า FC เก่า FC ใหม่ที่น่ารักทุกท่านนะคะ มาอีกแล้วเสียงแจ้วแจ้วจอยจอยช่วงหมอม้อยหอยสังจ้า มีข่าวไม่ดีมาบอกนะคะวันนี้ค่ะทุกคนค่ะ ไตเติ้ลคลิปขึ้นมาเห็นไหมคะ คุณผู้ชายนอนแอ้งแมงอยู่ค่ะ แฟนโตโต้นะคะ ติดโควิดกันเรียบร้อยแล้วนะคะ ก่อนที่จะไปบ้านพ่อปู่แม่ย่าเราก็ปกติกันทั้งสองคน แต่ถ้าอาการไม่ดีหรือเป็นไข้เป็นอะไรเราก็จะไม่ไปนะคะ แต่เราก็ปกติ พอไปรวมกันกับญาติพี่น้องเสร็จแล้วขากลับมาถึงบ้านวันนั้นนะคะ ตอนเย็นวันอาทิตย์ แฟนโตโต้ก็หลังจากกินข้าวเย็นกันเสร็จราวๆ6 โมงเย็น ก็เป็นทั้งรู้สึกตัวว่าเป็นไข้ทั้งไข้ทั้งหนาวทั้งสั่นขึ้นมาทันทีนะคะ เราก็ไม่รู้จะยังไงกันแน่เกิดอะไรขึ้นเนาะแต่เราก็คิดว่าเหมือนอาการที่คนจะติดโควิดหรือเปล่า อะไรอย่างนี้นะคะ แฟนก็ตรวจ ไม่ใช่ว่าตรวจโควิดทันทีนะคะ พอแปลประหลอดอะไรมาวัดไข้วัดอะไรเสีย38 กว่าเลยค่ะอุณหภูมิคนก็ส่วนมาก 36 กว่านะคะ 38 กว่าแล้วก็เป็นไข้เป็นหนาวทั้งคืนในคืนนั้นนะคะ ก็ยังไม่ได้ตรวจโควิดกันหรอกแต่อาการของโตโต้เองจนถึงวันนี้ก็ไม่ค่อยมีอะไรมาก เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังนะคะ เช้ามาวันจันทร์แกก็เลยตรวจนะคะ ที่ตรวจโควิดแบบตรวจเองที่บ้านนะคะ ซื้อกันมาไว้เยอะอยู่แล้ว แกก็เลยตรวจก็เลยขึ้นขีดที่2ขึ้นไปขีดจางๆ เราคิดว่าน่าจะเป็นโควิดแน่ๆ แกก็เลยนัดไปที่ศูนย์เขามีศูนย์ไหนนัดไปตรวจนะคะ ก็บอกอาการบอกอะไรไป เพราะว่าแกก็ทำงานโรงพยาบาลอยู่แล้ว แกก็บอกว่าข้างๆแผนกที่แกทำงานอยู่นะเขาตรวจโควิดโคโรนาอยู่แล้ว แกก็เลยนัดไป แกก็เลยได้ไปตรวจ เพราะแกเป็นเจ้าหน้าที่อยู่แล้วก็ได้ตรวจเร็วนะคะ ผลก็ออกมาเมื่อวานเราๆเกือบเที่ยงนะคะ ก็เลยติดเรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับตัวเองก็มีแต่อาการมีแค่เมื่อคืนนี้นะคะ รู้สึกว่าเจ็บคอหน่อยนึง แล้วก็เป็นไข้รุมๆนะคะ ก็ดื่มน้ำขิงกันทั้งวันนะสำหรับตัวเองมะนาวขิงร้อน ป่วยไม่ป่วยก็จะดื่มซะส่วนมากทุกเช้าละตู้ๆนะคะ แต่ตอนนี้ก็ถือว่าดื่มเยอะขึ้นนะคะ กินแต่น้ำห้อนหลายจนว่านมห้าวแล้วครับพี่น้องขาปานแม่ลูกอ่อนอยู่ไฟแล้วเด้อค่ะพี่น้องขา นะคะก็เป็นแต่เจ็บคอหน่อยนึงก็เป็นไข้นิดๆหน่อยๆสำหรับตัวเองแต่เมื่อ ก็แยกกันนะคะจากนี้ไปเราก็คงต้องแยกกันหลังจากแฟนตรวจ รู้ผลเราก็มาตรวจแต่ของโตโต้ยังไม่ขึ้นสักขีดนะคะเมื่อวานแต่ วันสองวันนี้ก็จะตรวจอีกรอบนึงนะคะ ทางเจ้าหน้าที่เขาก็โทรมาแล้วมาหาแฟนแล้วก็บอกแกถามอาการถามอะไรต่างๆแล้วนะคะ เขาก็ถามว่าเรามีอาการไหมเรายังไม่มีอาการเขาก็ให้แยกกันเราก็แยกกันแต่ความที่โตโต้เป็นห่วงแฟนเป็นไงเป็นกันโตโต้ก็นอนตรงนี้นะคะเนี่ยเอาที่นอนมานอนตรงนี้ในห้องรับแขกโซนทางนี้ค่ะแฟนก็นอนบนโซฟาอยู่นู่นที่ถ่ายขึ้นมานะคะ ก็พยายามสวนกันไปสวนกันมาเอาไม่ใกล้กันค่ะบอกอยู่ว่าเธอห้ามมากอดมาหอมฉันนะคราวระยะนี้สักอาทิตย์สองอาทิตย์ก็ว่ากันไป พอวันที่แฟนไปตรวจเช้าวันจันทร์นะคะตอนที่แกนัดไปตรวจนะคะโตโต้ก็รีบไปเลยนะคะไป ห้างที่ขายของไอ้ ของจีนของไทยอะไรไปซื้อขิงซื้อของซื้อของใช้อะไรเราเหมือนมาตุนของไว้เลยนะคะธรรมดาแกสั่งโตโต้ไว้ว่าเธอห้ามออกจากบ้านนะดีไม่ดีเราอาจจะไม่ต้องออกจากบ้านเกือบ10 วันเลยนะเธออย่าออกไปไหนนะโตโต้ใส่หน้ากากไปเลยเพราะเราก็ไม่มีอาการอยู่แล้วใส่หน้ากากไปอะไรไปเช็ดแอลกอฮอล์ไปก็รีบไปซื้อของโชคดีว่าร้านขายของก็มีแค่คนสองคนเงียบๆนะคะ จากนั้นมาก็ไม่ออกค่ะรับผิดชอบต่อสังคมนะคะแกบอกว่าอยากได้อะไรต่อไปนี้ก็ให้เพื่อนบ้านหรือว่าให้เพื่อนฝูงคนรู้จักกันเขาไปซื้อให้เราก็ต้องรับผิดชอบต่อสังคมแกว่านะคะคงไม่ได้ซื้อแล้วค่ะเพราะโตโต้ไปตุนหมูหมากาไก่อะไรเครื่องปรุง ผักเผือกโตโต้อัดใส่ตู้เย็นแล้วก็ช่องแข็งไว้เรียบร้อยแล้วค่ะก่อนที่แกจะกลับมานะคะ ก็พยายามจะทำอาหารร้อนๆทำซุปทำอะไรให้กินไปแต่แกก็ยังเหลือไออยู่นะคะเมื่อคืนนี้ เราเห็นแกไอเราก็เที่ยวลูกเที่ยวไปทำชาชงนู่นชงนี่ให้นะคะ ทั้งคืนนะคะแกก็บอกว่าทำไมเธอไม่ไปนอนห้องนอนโซนทางนู้นแยกกันนอน เราเป็นห่วงเขานะคะเพราะว่ากลางคืนเผื่อเขาไข้ขึ้นหนักเขาอะไรยังไงเผื่ออะไรมีอะไรฉุกเฉินไหม เวลาเป็นไข้เป็นหนาวโตโต้อยากจะเป็นแทนแฟนนะคะ ไม่อยากให้เขาเป็นหรอกเพราะว่าหนึ่ง เราคนไทยเรารู้อยู่น้ำขิงสมุนไพรโตโต้ก็มี ยาฟ้าทลายโจรนู่นนี่นั่นหลากหลายอย่างโตโต้ก็กินลงไปนู่นมันง่ายไงแต่ฝรั่งถ้าจะบอกให้กินนู่นกินนี่ดีสมุนไพรตัวนู้นตัวนี้ ยากค่ะว่าอยากเสียหรอกเขาเสียแต่ยาบ้านเขายาชั้นดีอย่างนี้อย่างนั้นเขาจะฟังแต่ความหมอความอะไรแต่ โควิดโคโรนาก็ ส่วนมากเพื่อนๆหลายคนที่เขาหายเพื่อนแกด้วยเขาก็หายเพราะยาพาราแล้วก็นอนพักผ่อนให้เพียงพอดื่มน้ำชาน้ำร้อนกินอะไรร้อนๆแค่นั้นแหละค่ะเขาแนะนำกันบ้างแต่โตโต้ก็บอก พยายามให้แกดื่มชาดื่มอะไรตลอดถ้าจะทั้งขิงทั้งมะนาวแบบนี้แกกินไม่ได้แกกินยากแกไม่เคยกินก็ผสมประสานไปเท่าที่ทำได้นะคะทุกคนค่ะก็หวังว่าเจ้าของนี่วันสองวันนี้อย่าเป็นอะไรมากนะสำหรับตัวเราแต่พรุ่งนี้ค่ะถึงจะเทสอีกรอบหนึ่ง ไม่รู้จะยังไงนะคะแต่ถ้ามีอาการมากอะไรมากเราก็ต้องไปเทสที่ศูนย์เพราะว่าเจ้าหน้าที่เขา ถ้าเราไปขอเทสตอนนี้เพราะว่าคิวมันเยอะอย่างเนเธอร์แลนด์ตอนนี้ก็ติดกันขึ้นมาวันละแสนกว่าแสนกว่าอาทิตย์หนึ่งล้านกว่านะคะ คนที่ไม่เป็นก็ ถือว่าเชยแล้วกันนะคะใครๆก็ไม่อยากเป็นนะคะก็ดูแลสุขภาพถ้าเป็นแล้วเราก็ต้องดูแลรักษาตัวเองนะคะ อยู่ในบ้านรับผิดชอบต่อสังคมกันไปล่ะค่ะ สำหรับตัวเองก็ภาวนาตัวเองอย่าเป็นเยอะนะคะถ้าเป็นเยอะเราก็จะไป ตรวจที่ศูนย์แต่ตอนนี้ถ้าใครไม่มีอาการเขาก็ไม่ตรวจให้นะคะทุกคนค่ะเพราะคนมารอคิวตรวจเยอะมากนะคะ เขาก็แนะนำจะให้อยู่บ้านดื่ม ของร้อนๆกินของร้อนๆโตโต้เย็นนี้ก็จะทำซุปทำนู่นทำนี่ เหมือนเดิมนะคะ ข่าวระยะนี้ก็บางครั้งก็ทำก๋วยเตี๋ยวบ้างอะไรบ้างก็ยังว่าโชคดีอยู่ว่า เธอเป็นอาจจะเป็นมากแกไข้ขึ้นอยู่ทั้งแต่วันนี้ก็รู้สึกเงียบๆหน่อยไอไม่เยอะเท่าไหร่นะคะช่วงกลางวันบางครั้งกลางคืนเหมือนโตโต้เวลาเป็นไข้ขึ้นมาส่วนมากจะเป็นตอนเย็นนะคะตอนเย็นนะไข้ขึ้น เป็นร้อนเป็นหนาวส่วนมากจะเป็นเวลานั้นก็กลัวแกเป็นประมาณนั้นเราก็ห่วงเขาเราก็เลยมานอนอยู่มุมนี้ แยกกันก็ไม่ใช่ว่า ถ้าบ้านเป็นสองชั้นก็ดีค่ะคนหนึ่งนอนชั้นบนคนหนึ่งนอนชั้นล่างแยกกันไปเลยสักระยะก็ดี แต่ทีนี้เรามันแยกไม่ได้มันอยู่บ้านเดียวกันนะคะ ห้องน้ำแกก็ใช้ห้องหนึ่งโตโต้ก็ห้องหนึ่งก็จริงแต่ห้องอาบน้ำอาบห้องเดียวกันอยู่ค่ะก็พยายามสวนกันไปสวนกันมาเอาแล้วก็แอลกอฮอล์ ใส่มือบ่อยๆเอาว่างั้นนะคะ บางคนก็ถามว่าเป็นโอไมครอนหรือเดลต้านู่นนี่นั่นโอ้มันบอกไม่ได้หรอกค่ะเจ้าหน้าที่เขาก็ไม่บอกเราหรอกว่าเราเป็นอะไรนะคะเราก็ดูแต่อาการว่า เป็นยังไงบ้างแต่แฟนโตโต้ก็ได้กลิ่นอาหารอยู่โตโต้ก็ได้รสชาติอาหารอยู่ จมูกปากก็ปกติอยู่ค่ะ นี่แหละค่ะก็ถือว่าเป็นไม่หนักไม่มากอย่างแกก็ฉีดไปแล้ว3 เข็มนะคะยังไง มันก็ทุเลาเบาบางนะคะใครที่ยังไม่ฉีดก็ฉีดเถอะค่ะอย่างน้อยก็ช่วยทุเลาเบาบางถ้าเราเจ็บเราป่วยเราติดขึ้นมานะคะเพราะตอนนี้ คนมันติดกันเยอะติดกันง่ายด้วยยิ่งโอไมครอนยิ่งง่ายนะคะ คนที่ไม่ติดก็คือคนอยู่บ้านอย่างเดียวแต่ก็คนดูแลตัวเองดีๆก็โชคดีไปนะคะ ถ้าเรายังเดินยังเหินเราออกไปทำมาหากินออกไปซื้อกับข้าวไปจ่ายตลาดไปทำนู่นทำนี่อยู่มันก็เปอร์เซ็นต์มันจะติดมันก็มีนะคะเพราะว่าการฉีดวัคซีนมันก็ไม่ได้ป้องกัน 100% เขาก็บอกว่าก็ แค่เวลาเราติดขึ้นมามันไม่เป็นหนักเป็นมากในร่างกายของเรามันก็ช่วยได้ระดับหนึ่งนั่นแหละค่ะเขาไม่ได้ 100% นะคะบางครั้งแฟนโตโต้เขาไอมากเมื่อคืนแกยังว่าสรุปแล้วฉันฉีดยา3 เข็มนี่มันช่วยอะไรฉันบ้างหรือเปล่าก็ไม่รู้แกก็ว่าไปนะคะ แต่เพื่อน พี่คนไทยเขาป่วยเขายิ่งป่วยหนัก เขาบอกว่าเขาไข้หนัก 3-4 วันเลยทีเดียวทั้งไอทั้งอะไรไอจนเหนียวแตกจนโต๊ดแตกเลยล่ะค่ะพี่น้องป้องไปค่ะเอี่ยเพิ่นบอกให้ฟังนะคะ ยังโตโต้ก็ยังโอเคอยู่ทั้งแฟนก็ บางคนไอจนตาเตอจะถลนออกมานู่นนะคะถ้าเป็นหนักๆนะคะ โชคดีเราก็ภาวนาว่าเราอย่าเป็นหนักกันนะจ๊ะ ข่าวไม่ดีนะคะวันนี้แล้วหลังจากจบจากเก็บไข้ได้ป่วยนู่นนะคะก็ ถึงจะได้มีเรื่องนู้นเรื่องนี้มาเล่าสู่กันฟังอีกก็ฟังก่อนนะคะถ้าสมมติว่าไม่เจ็บคอก็จะมีเรื่องเล่าในอดีตเรื่อง ช่วงที่ผ่านมาไล่มาเรื่อยๆจะเล่าให้กันฟังเรื่อยๆนะคะ นู่นนี่นั่นนะคะหลากหลายเรื่องราวนะคะชีวิตคนยังหายใจกันอยู่ก็สู้กันต่อไปยังไงก็เป็นกำลังใจให้กันนะคะสำหรับโตโต้กับแฟนก็จะดูแลตัวเองกันไปนี่เลยค่ะอยู่ในบ้านนะคะ ดื่มน้ำร้อนดื่มน้ำขิงน้ำชงน้ำชาไปอะไรไปนะคะ เดี๋ยวก็จะอัปเดตอาการให้ FC ฟังเรื่อยๆนะคะว่าเป็นแบบไหนเป็นยังไงนะคะยังไงก็ คิดว่าไม่นานบางคนเขาก็หยุดงานแค่ 3-4 วัน 5 วันก็หายดีนะคะ บางคนก็ไม่มีอาการมากแป๊บเดียวมาแล้วแต่ร่างกายของแต่ละคนตับไตไส้พุงด้านในของแต่ละคนไม่เหมือนกันเนาะค่ะยังไงก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะขอบคุณมากๆค่ะทุกกำลังใจดีๆคอมเมนต์ต่างๆที่เข้ามาตลอด ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กำลังใจไปเรื่อยๆนะคะขอบคุณทุกการติดตามค่ะสวัสดีค่ะ